แต่ไข่บอลด้ขึ้นตเดกมีแต่บอตาบอตาไข่กับวกระตดิไข่ลยมีแต่นาวกัพวกระตูสมัยก่อนเาเป็นไข่เลออกไข่ยุ่งอะไร แม่นดูสบายดีถอพ่อทอบแม่ก็ะเผ่าแบบนอรับงอนนํำกันเลยพี่น้องแม่เป็นไข่ก็เป็นไข่น้ำลูกก็ได้ดินดึกๆอยู่คน่นว่แต่ว่าแต่ว่าการเต้นหัวใจของสามีนี่บปกตินะหรือว่าคนมาแทกเลยสองปกติป่ ติดตามอาการในช่วงจะเสว์พี่น้องเลยเมื่อคืนนี่ก็โอ้ไปรับไปนอนเป็นไข้บอตาไข้ขึ้นจองเธอโดยเนาะสบายดีเด้อยกมือได้บอกหน่อยโดยเนาะยังยังยังนองอยู่เลยท็อปโอ้เนาะ fc เป็นยังเป็นห่วงอยู่เป็นห่วงเตแม่ปหมดเลยแล้วโั้นเนาะใส่ยาจะยังเนี่ย เมนใส่ยาหญ่ในกระทงที่3ามแต่ว่าทามแพผลควรว่าใส่ได้อยู่ลูกอเพราะว่าคนขังเคียนอกฮ่าเพราะว่าลูกนะใหญ่ยยในแล้วนะแต่ <จะ S 1> ก็คือว่าเนาะแต่ว่ามันมเปลี่ยนไปได้กับบวชปอดก็ดีพี่น้องแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้ได้เป็นไข่ม่ออแลก็ตใสตามเพิ่นโอ้ชบ่กมาดินนะตั้งแต่เมื่อวานถึงันนบ่ไ,ได้รกดน้าบนันเลยชว่าักษาแม่กวยนตรายคกอกันได้พอตานะให้เป็นโดนงิัง ป่าตาจะเป็นอยงไรไข่ขึ้นน้ำดังแล้วกันนันลงน้ำดังเพระาะว่าชาวชาวมีนะไข่เบิดไข่ไข่ขึ้นตอนสองโมงแล้วก็มาใส่ส้งซักยากประมาณเจ็ดวันหกโมงแล้วไข่จะมีกระลุกกระลงแล้วก็ลงเลยเนาะน,นี่อื่นกับคนขึ้นนี่ยังเก็บหัวยังเป็นไข่อยู่ปลาตาเนาะเมื่อคืนนี่ก็ไข่ขึ้นสองเทือกนี่เนาะวีดคิงก็ลา,ลาวลาเนาะ บลบก็ได้เราดยนกกาบทักทายสบายดีครับผมในพี่น้องเอฟซีเบอรสุกุสุคนตอนนี้ก็อยู่ในส่วนบรรยากาศก่อนจะเศร้าลงไปนี้เป็นทงที่สองน้ำเกลือเรือสลมของสมีทงที่ามแต่ก็เปิดสิเบิรดงท่ซามเท่าเท่าเท่าเท่แม่แม่กับทงที่ทงท่สามคือกันบอทงท่สองค่ะแม่นะเด่นเปิดซีทอดแล้วก็เปิดสีเมื่อก่อนแม่นอ ยานชาชาวาชิงห่วงทั้งเฮือนมีใครอยู่เฮือนพี่น้องชาชาวาชิงนะมาเนี่ยจักอีปุยจิมมี่ปานี้หองสนันนวจะไก่กับพ่อไก่อยากน้ำอยากในอีกรากๆเน่ยยันหน้ามันนะนะมิได้บอกเราพอเพิ่นและโคตรออกมากเลยแกไข่นั่นและกันเนี่สิแอละกันนะบอกเพิแล้วว่าให้ไครฟ้ามาแล้วก็หายน้าเขาอัดเขาให้มันถึกรกไหมเรื่องแนืกินน้ำมันกับกบาลในดองเว้เขาเบื่อเขาอย่างไรมันกอนก็ได้เดี๋ยวพอนโปเป็นยัง หอาหารกับบอดีหมเจาะบดอะไรพี่น้องมาซื้เมมเลงหวว่าเราก็เป็นไขสนันเด้บริเวเพื่อนนี่เข็มผัดเค็มปีกมาพี่น้องปวดได้ตองนหนึ่งคะคือนี่เป็นมาใสยาแล้วเนือปวดเลือดเลือดดำดว่าจัดดำเลือดอเอาสบายเลือดกับงามเลยเนืในการแูอยตวนเลือดเราุ๊บยังปุ๊บยบริษามเพื่อน มันมันปวดคนนี้เขาดิใช่ไหมคือว่าอะรคือว่ากุบเลือดที่สมาผูกับสมาไปกวดโดยเฉพาะมันเป็นกวดบายสุขภาพนะจึงได้หัว่ากุบเลือดกุบเนื้อถามมันอยู่มันมต้องกวดนะนั่นโดยเฉพาะนี่นกุบปวดโดยเฉพาะอันนี้เขากวดหาสาเหตุการไข่เนาะจะเื่อยังไงบ้างอนื่อยอ่างเงี้ยอ้สินอนลงอย่พี่น้องพรากจะหลงไปกินข้าวข้าวตะมือกันอ่าบ้าขอนี้นะพี่เราเงยเที่ยวเขาของน้ำอยู่วัวั แบบมันไข่แบบไข่ทอกทองเนาะไข่ทอกทองแล้กันหมดเลยพี่นาะนักชุดนี้ทอกทองมันทำเองเนาะบ้านนี่แต่นัดกูอ่าชีเทืออะไดอย่้นาแต่มาห้องมอในเทือนึงแต่ว่าอยู่เพื่อนอยู่อย่างอยู่เพื่อนจำได้ขนาดกูมาห้องมอยกะตั้งแต่เมื่อวานในประมาณสี่ห้าเทื่อนเจ็บกิ่วัวราวราเขาเนาะวงนจำได้ในประมาณสิบสองโมงบุ๊บบัวท่านยังลายกูเพราะว่าต่อช่วงอ่ะ

เพิ <em> ่นบ like oh, okay, so ่ได้เวาไขยุง hmm. ต oh, uh ีบอก่ตาน้องโบเไขยุงตีเจ้าเจ้าดอ๋งชายมันเคยมีเสื้อไขยุงนรืไขยุงก็ดีเสื้อไขยุงก็ดีไขยุ่งีทำแมกับเมื่อบอกโเลอันน้ำไก่ก็ทำแมนเพื่นใา่เป็นอะไรถอดจ้าลอกอันไดอันอันพามาเชิญใน่ระเทศดีนะครอาแล้วก็ถอดน้าได้ับกับคืน เออทได้นี่แหละบ่บดกใจเงินก้อนพี่ัวเอเนาะพี่น้องเนาะการถือว่าคืนนี้นะถ้าแม่พ่นเมื่อก่อนกระจายขายอะบดไปเท่าไรก็แล้วล้านสามแสนอ่าล้านสามแสนี่สิบบาทล้านสามแนห้าสิบพันพี่น้องน้อกัอนี้แหละ อังใดขอเพียงแต่เป็นเศ้าเงินคำหาไม่พี่น้องบวลากับสามีก็มีอยู่นะอดับเกือบจากสามลาดพุเอกสองคนเพราะว่าฟูละล่านปลายแจว่าเพิ่นเพิ่นไล่ขายาเด็กน้อยเพราะ่าเมเป็นไข่ก็เป็นไข่น้ำลูกก็ได้ดินดึกๆอยู่เพิ่นแ่าแต่ว่าแต่ว่าการเต้นหัวใจของสามีนี่ปกตินะ เือว่าเพิ่นมาแทะคืนสองปกติปะ่ะเพราะว่าต่อ่าเพราะว่าตอนนั้นอะเพิ่นเพิ่นนอนจแข็งเนาะเมื่อนี้กับว่าได้ขึ้นไปน้ำเบาแสนเบาเผยเด้อน้องพี่น้องน้องเฮือนเลยปอกะขอโทษขออภัยนะเพราะว่าเมื่อวานนี่นะพากันซื้อซีนหมูซี้นยังไปไหวไวาจะเกี่ยมขึ้นเฮือนเพิ่นมื้อนี้แหละแต่ว่าเป็นไข่ซะก่อนพี่น้องเลยแบบกระทันหันบึบบับคือบ่าตาเว้าเลยเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ดีๆได้พี่น้องหลังจากอาออกมาเตือนอเอื้อปอกผลแล้วก็ยังไม่เมืองเตือนแต่ว่าน,นี่ผู้ได้บปตาเนาะแล้วก็ามากระเวยคลินิกเลยบริอาพ่นน้าพ่นยังทานหม้อพ่อนม,ม,มีน,นึงหึงแล้วไปยักษ <laughs> ์ถ้าพอกระเมื่ออันเอาง้าอเอาผุบ่ถ้าพอทั้งนี้กินกินเจ้าบริยากว่าใช่เขาแม่เนาะโดยสบายดีเด้อ เป็นกามานอนเผาพี่นองกึ๊กเนาะโอ้ยมัดพอกันรับปะคคิปว้วาาเนาะเชื่อมรับเชื่อมนอนอยอขับรถเสียงกันแล้วฟืนปอดป้เนาะโอ้แบบ

ไข่นี่จะมีนี่เบิดแล้วหน้าพี่น้องเนาะอ่าเบิดได้ฝพอซาวได้บอกว่าคือบอตาก็จะบิดก็干อะไนแนาะบอยากเป็นอะไได้ปะเนี้ปีใหม่ก็จะเป็นไข่เนาะเปนสายยาหนำหนำเกลือแล้วหน้าพี่น้องเนาะนี่นี่ยอยู่คินิกพี่น้องเอ้ยใช่อยู่ห้องหมอคนคนสิหลนี่อยู่คินิกใค่นี่ มีมีแต่คนไม่ได้อาบน้ำแต่คนนั่นนี่นี่เบิกกันเพราะว่าแบบมันกระทันหันมือบับอะไรนะเพราะว่าอ่าพอได้ยินสามีว mm ่าคอยอยู hmm. mm ่ค hmm. ล mm ิน hmm. hey. mm ิกเด้อบวดไข่ขึ้นมาตากเลยโอ้ยอย่าจะอย่นลืมกันวะตัวเอยมาแบบติองซื้อผงหมอนกระตุกไปที่เขาไปคะเลยอยู่ในบ้านเลไปผมานอนวัน เมื่อขึ้นมาเราว่าไข่ขึ้นบนยอดห้อนแม่แม่เอิ้ว่าใม่สเตนดินิเตอร์แม่สแตนด์คินเตอรเขาก็ไข่ขึ้นกันย้ไปทางบ้านลูกแสดงว่าฟุบึกน้ำกันเลยโอ้โหตากับสามีบอกปรบแตะอ้าวเป็นอะไรบางเนี่ยสมอ่อยขึ้นมาทันทีพี่น้องเลยโอ้ยอันนี้เดี๋ยวเพิ่อนร่วมบัดจีเจ็บเป็ี่ยนมาเนี่ยเท่าเดียวบ่าเวียดนะเคยเห็นขี่รถจักรไปน้ำกันแล้วย่านเนาะย่านว่าเกิดหัวที่หัวระ ยังคไม่ได้เป็นอย่างเนาะผมงานถึงมาเพราะกระตุ together, you know ้นคนเด็กงานเมื่อหน้ามันถึงงานเลยมือมือไวเรื่อยจังไปว่าไปใช้เอาเบิกตาดีูบ่บ่ายนรถลิเพราาะว่เคยเคยไปน้ำกันแต่ละมือเนาะมันก็การไปแบบนี้มันก็ชำยู่ในเส้นได้บางๆคขึ้นบนว่าหลีได้พี่น้องเนาะชำงานในเส้นได้จั๊กสีพิกจั๊กสีตกมื่อไหร่เน๊ ได้กับผมเป็นอย่างแล้วบวดน,นี้่ผมมุกขอบใจทุกคนเดอน้อนานที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องเลยโอ้ยมินเพิน่นเกิดมินมาสนันอยู่เป็นห่วงลูกน้อยเนี่ยเพิ่นนะก็ดีเศร้าววไวๆ์น่ะเนาะนะโอเคพี่น้องเลยพอดาก็น,นอนผักพรกคันค่นมาใส่ย,ยาให้เมื่อคืนนี้แต่ว่ายังถ่าผลผลตรวจเนาะผลตรวจ นี่ยๆๆเปิดมาเป็นไข่ยังเออบอตานะมักกะลังก็บคคอยดีได้พี่น้องเนาะย้อนนักย้อน่างเจ็บก็มีแต่คุณแม่าสรุปเบิ้งว่าสี เบิดจักแสนเบิดจักล้านพี่น้องเลยแต่ว่าโดยเฉพาะสาแม่คนเดียวเนี่ยฟาดไปแล้วนะล้านสามล้านสามแสนห้าสิบพันพี่น้องเลยอ่าเท่าฮะเราเบิ่งบันบ่าวตากับสาวเมย์ฮาโอเคสาวเมย์บายบายนะเนาะอ่าพักพ่อนก่อนโอเคพี่น้องเนาะอ,อยู่ดีเม้งเบิ้ดสุขสุขคนเด้อเนาะบายบาย